แนะวิธีเลือกป้ายทะเบียนรถมงคลตามวันเกิดฉบับสายมู เลขทะเบียนรถเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนอกจากที่เราจะมีทะเบียนรถเลขสวยอักษรมงคลก็ควรขับขี่อย่างระมัดระวังและไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยต่อตนเองและก็ผู้ขับขี่อีกด้วยแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับสายมูทุกคนมาทำความรู้จักกับวิธีเลือกป้ายทะเบียนรถมงคลตามวันเกิดมีอะไรบ้างไปดูเลยนะครับทะเบียนรถมงคลคนที่เกิดวันจันทร์ห้ามใช้ตัวอักษรกาลกินีได้แก่ออ่างและห้ามใช้ตัวอักษรทั้งหมด ห้ามมีเลข1และเลข5โดยเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข1สีรถถูกโฉลกกับทะเบียนรถมงคลได้แก่สีดำสีต้องห้ามเลยคือสีแดง ทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันอังคารห้ามใช้ตัวอักษรกาลกินีได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายขอระฆังแล้วก็งองูห้ามมีเลข1และเลข2โดยเลขบนทะเบียนรถตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข3สีรถถูกโฉลกกับทะเบียนรถมงคลได้แก่สีเหลืองสีต้องห้ามเลยคือสีขาวแล้วก็สีครีม ทะเบียนรถคนที่เกิดวันพุธกลางวันห้ามใช้ตัวอักษรได้แก่จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิง ห้ามมีตัวเลข3และ8โดยเลขทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข3สีรถถูกโฉลกกับทะเบียนรถได้แก่สีเหลืองสีต้องห้ามเลยคือสีส้มแล้วก็สีทอง คนที่เกิดวันพุธกลางคืนห้ามใช้ตัวอักษรได้แก่บอใบไม้ปอปลาพอพึ่งพอฝาฟอฟันพอพานพอสำเภาหมอม้าห้ามมีเลข4และ5โดยเลขทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข3และเลข5สีรถที่ถูกโฉลกกับทะเบียนรถมงคลได้แก่สีขาวสีต้องห้ามเลยก็คือสีส้มแล้วก็สีทอง ทะเบียนรถมงคลคนที่เกิดวันพฤหัสบดีห้ามใช้ตัวอักษรได้แก่ดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงห้ามมีเลข7สีรถที่ถูกโฉลกได้แก่สีดำสีม่วงและก็สีน้ำเงินสีที่ต้องห้ามเลยก็คือสีส้ม ทะเบียนรถคนที่เกิดวันศุกร์ห้ามใช้ตัวอักษรได้แก่ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนห้ามมีเลข7และเลข8โดยเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข8สีรถที่ถูกโฉลกได้แก่สีชมพูสีแดงส่วนสีต้องห้ามนั้นก็คือสีดำ ทะเบียนรถคนที่เกิดวันเสาร์ห้ามใช้ตัวอักษรกาลกินีได้แก่ดอชดา ตอปะตักถอฐาน ทอนมุนโท ทอพุทเท่า แล้วก็นอนเนน ห้ามมีเลข 4 และ 6 โดยเลขบนทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข 4 สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีน้ำเงิน สีที่ต้องห้ามเลยก็คือสีเขียวแล้วก็สีแสด ทะเบียนรถมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ห้ามใช้ตัวอักษรได้แก่สอสลาสอฤาษีสอเสือ หอหีบ ฟอฟัน หอนกฮูก ห้ามมีตัวเลข 3 และ 6 โดยเลขทะเบียนตัวสุดท้ายห้ามเป็นเลข 6 สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีเขียว สีที่ต้องห้ามคือสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้า เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับคำถามวันนี้ผมถามว่า คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ห้ามมีตัวเลขตัวใดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม